ทั้งหมด 21,149 เพชรตั๋วฟรี 20 roll มาขอพรอาโรน่าก่อนนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมั่นมาตลอดว่าถ้าเราขอเกมเขาดีๆเขาให้เราเสมอขออาโรน่าไม่ใช่อันนี้พาวหน้าถ้า10
確認。福先生。おました。
roll ด้วยตั๋วฟรีออกคณะเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงชาบู Come on โอ้โหเงียบเลยยังไม่เป็นไรมันยังไม่เข้าเนื้อมันแค่ตั๋วฟรียัง simple simple อยู่ยังไม่มีอะไรมาก ตั๋วฟรี roll ที่20เงียบกริบยังไม่เป็นอะไรมาก มันผิดพลาดนิดหน่อย ใช่ไหมอิบุกิชื่อนางชื่ออะไรนะผมลืมตัวละครตัวนี้ ชื่ออะไรนะผมลืมเอาช่างมันนึกชื่อไม่ออกชื่อโดนความรักที่มีให้คณะบังตาโอ๊ยไปเดี๋ยว ไปเลี้ยงโอเด้ง ที่สยาม ไม่มีอย่างน้อย40เนี่ยมันจะชมพูมันเริ่มลึกแล้วมันจะแบบ เริ่มมีโอกาสมันต้องมีโอกาสที่เราจะได้เสียน้ำตานี่ไงเอาชมพูมามั่งเอาชมพูมามั่งเอาชมพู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 แค่คนเดียวเลยไม่ต้องหลุดตัวอื่นก็ได้เอาแค่คนเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนน้ำพารากอนก็ได้ไปว่ายน้ำสระไหนก็พาลงได้หมดอะคณะ ไปจับอาชญากรกันเถอะตำรวจวาคิเรียแห่งบัวไค เฮ้ยมันเงียบแท้ไรเนาะชมพู เมื่อกี้กระตุกด้วยโอ้โหเงียบกิ๊บ โอ้โห เห็นไหมเมื่อกี้โอ้โห มาเป็นแถบเกลือใบติดมันนอกจากจะไม่ชมพูแล้วอ่ะมันทองเป็นแถว โอ้โห คณะมัน60แล้วมาเถอะครับตำรวจจับผมอะครับผมนี่แหละครับอาชญากรภัยสังคมที่ตามรังควานนักเรียนแถวชายหาดมาจับผมทีครับ โอ้โหไม่มาด้วยสงสัยยังปลอดภัยอยู่ตำรวจต้องช่วยเหลือประชาชนสิครับคุณวาคิลี่วาคิลี่วาคิลี่ต้องช่วยเหลือประชาชนโอ้โหประชาชนช่วยได้แต่สังคมช่วยไม่ได้ครับภัยสังคมช่วยไม่ได้ตู้ชุด maid 2ตู้โมโมอีมิโดริผมข้ามเซริกาชุดว่ายน้ำเป็นแมวข้ามผมมาหาสุนัขแห่งวาคิรีชุดว่ายน้ำตู้เดียวเลยได้โปรดเถอะครับจะหมดตัวอยู่แล้ว โหนะมัน100 โลแล้ว มัน100แล้วอ่ะ100แล้วนะ100แล้วนะ เฮ้ยเป็นไปได้หรอก็ฝืนไหมแต่ถ้าไป150แล้วมันก็จะมีความแบบแกไป200เลยไหมอ่ะผมอยากได้จริงๆนะตู้แล้วแต่แบบถ้าผมไป กดต่อตู้พิกอัพผมกลัวจะฟาร์มไม่ทันนะดิเอาไงดีวะผมอยากได้มากเลยอ่ะเอาไงดีอ่ะเอาแล้วไงมันมา100 โลแล้วอ่ะ เป็นคนดีเกินตำรวจไม่ออกมาหาสักคนเลยสักโลเนี่ยสักโลดูก่อน simple simple เผื่อมันจะแบบ โชคโอ้โหเอาแล้วไงคันนะมันคันนะตอนเนี้ยมันคันละถ้ามากกว่านี้จะเป็นผื่นตู้ก่อนหน้านี้ ก็เป็นตู้ชุดว่ายน้ำของจีเซผมยังไม่มีด้วยจีเซชุดว่ายน้ำผมก็ยังไม่ได้กดผมรอแค่เธอคนนี้เข้าใจกันตรงกันนะ แค่ หนึ่ง แค่หนึ่งด็อกเตอร์สเต็งได้ทำนายออกมาแล้วประมาณ 1,450,000 เรามีโอกาสเพียงแค่ หนึ่ง เดียวเท่านั้น แค่หนึ่ง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เดียวดวงไอเว
私。
<laughs> โอ้เสียสติแล้วตอนนี้เราควรสู้ มันต้องมีความหวังแล้วว่ามันได้ชมพูมาชมพูหนึ่งแล้วมันต้องมีความหวังล่ะนะมัน ชมพูมาชมพูหนึ่งแล้วอ่ะกดมันลึกนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้โหมันอึดอัดมากเลยตอนนี้ถ้ากดต่ออ่ะถ้าถึง200อ่ะเราก็ไม่ต้องเล็งแล้วว่าแค่คันนะเราเล็งทั้งเนี่ยฟูบุกิเนี่ยเล็งฟูบุกิเพิ่มมาด้วยได้เลยแต่ผมขอแค่คนเดียวอ่ะทั้งโลกทั้งจิตวิญญาณตอนนี้มีแค่คนเดียวอ่ะเข้าใจปะ จิตวิญญาณนี้ มอบให้แค่คนนี้ อะไรก็มาบังตาไม่ได้โอ้โห <laughs> ไม่มีอะไรบังตามากเท่ากับแฟ้มฟ้าแล้วสองชมพูได้ไหมอะถ้าสองชมพูก็คุ้มอยู่อะ ที่มันไม่ใช่ตัวซ้ำอะมัน จะ200มันจะ150มา จิตวิญญาณของลูกผู้ชาย ที่สืบทอดกันต่อมาขอฝากฝังไว้ที่150โลนี้ สองชมพูก็โอ้โหมันอยู่ที่เดิมด้วยตำแหน่งที่3เราไม่ข้าม
楽しい一日を始めちゃおう。
ทุกคนนึกถึงทะเลไว้ เราจะไม่ข้าม ฉากต่อไปนี้พื้นหลัง background คือทะเลเท่านั้น ไม่มีที่อื่น สวนน้ำที่เรียกว่า อย่างนี้ดิ yes yes เย้150เท่านั้นแหละมันไม่ยากเลยขนาดนั้นหรอกว้า เฮ้ยเหนื่อย โหนหูใช่ไหมเลย ได้เว้ย
試練が怖い。
เจ๋งแจ๋ว ครับ โอ้ ดีใจมากๆเลยนะครับที่ผมได้คณะมาในจำนวนเพชรทั้งหมด จาก 20,000 เหลือ 4,000